ฟังเพลงนี่บาปใหญ่บาปเล็กพี่น้องครับ อุลามะในขัดแย้งกันนะ ว่า อัลอากอนีเนี่ยการฟังเสียงเพลงนี่บาปใหญ่หรือบาปเล็ก อุลามะบางท่านก็บอกบาปเล็กอุลามะบางท่านก็นับเป็นบาปใหญ่คือมันน่ากลัวอยู่เหมือนกันพี่น้องคืออุลามะซีกที่นับการฟังเพลงเสียงเพลงเป็นบาปใหญ่เนี่ย เขาก็ใช้หะดีษหลายๆบทพิจารณาหะดีษในบุคอรี ที่ท่านนบีว่าละนะกูนันนะมินอุมมะติอักวามุนแต่มีคนหลายๆกลุ่มในประชาชาติของฉันเนี่ยปรากฏตัวขึ้นอย่างแน่นอนเลย คนกลุ่มนี้เนี่ยจะไปอนุญาตคือแสดงว่าศาสนาเนี่ยห้ามมันแต่พวกนี้จะไปอนุญาตมัน4ประการคืออะไร ผ้าไหม ซินาสุราแล้วก็พวกเครื่องดนตรี ซินาบาปใหญ่บาปเล็กใหญ่ผู้ชายใส่ผ้าไหมใหญ่หรือเล็กใหญ่เหล้า ใหญ่หรือเล็กใหญ่ทีนี้ดนตรีถูกกล่าวคู่กันกับ3อย่างนี้เชคฟาวซานจึงบอกว่าการฟังเพลงเป็นบาปใหญ่เพราะ มันกล่าวคู่กันกับ3ประการ อัลลอฮฺตะอาลาได้พูดถึงในซูเราะห์อัลมุอ์มินูนว่ามินันนาซิมัยยัชตะรีละฮวัลหะดีษและจะมีมนุษย์บางส่วนที่ซื้อสิ่งไร้สาระ ทีนี้อายะเนี่ยใช้คำว่าละฮวัลหะดีษเนี่ยเครื่องดนตรีตรงนี้ทำให้มนุษย์หลงเลยนะ กุรอานใช้คำนี้ ทำให้มนุษย์เนี่ยหลงผิด มันใช้คำว่าหลงนะมันจะเป็นบาปใหญ่หรือบาปเล็กอะ ทีนี้อุลามะเหล่านี้ใช้กุรอานเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นหลักฐานว่าการฟังเพลงเป็นบาปใหญ่นี่ยังไม่นับคำพูดของท่านน่าจะเป็นอิบนุอุมัรอิบนุมัสอูดนี่แหละบอกว่าการไอเสียงเพลงเนี่ยมันทำให้หัวใจเป็นนิฟากฉะนั้นเวลาบอกว่าเสียงเพลงทำให้หัวใจเป็นนิฟากเป็นสัญลักษณ์ที่ชี้ถึงการเป็นบาปใหญ่ของเสียงเพลง ทีนี้ถ้าเสียงเพลงเป็นบาปใหญ่เนี่ยพี่น้องไม่หยุดก็ไม่หมดต้องหยุดอย่างเดียว เวลาบอกว่าเสียงเพลงเนี่ย อย่าเขาเรียกขอโทษอย่าแบบไปจินตนาการว่าต้องไปซื้ออัลบั้มมาเลยแล้วก็เปิดฟังเป็นอัลบั้มโดยตรงเสียงมันอยู่ในไหนก็โดนหมดในข่าวมีเสียงเพลงไหมก็โดนในหนังมีเสียงเพลงไหมก็โดนในสารคดีมีเสียงเพลงไหมก็โดนในบรรยายโต๊ะครูบางโต๊ะครูมีเสียงเพลงไหม ในงานสุเหร่าบางงานมีไหมมีก็โดนหมดครับงานแต่งมีไหมมีโดนหมดครับบางคนบอกโอ้ยเอาอีกแล้วจะอยู่ไม่ได้กันอีกแล้ว ก็อยู่ไม่ได้ก็อยู่ไม่ได้ครับใช้ทำยังไงครับตัวบนเป็นอย่างนี้ก็ตัวใครตัวมันกลับบ้านไปเคลียร์ตัวเองนะครับเรื่องใหญ่นะไม่ใช่เรื่องเล่นคือเราอยากสบายใจอ่ะพี่น้องบางคนบอกว่าก็มันมีคีลับอ่ะมันมีเห็นต่างอ่ะคือมีเห็นต่างก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่ลักษณะของผู้ศรัทธาที่เมื่ออุลามะเห็นต่างระหว่างใหญ่กับเล็กเนี่ยบายใจนะไม่ใช่เหมือนบางคนน่ะอุลามะเห็นต่างก็ว่าคนทิ้งละหมาดเนี่ยกาเฟรหรือ เลวสุดๆแต่เป็นมุสลิมบางคนบอกผมสบายใจสบายใจอะไรมันหายนะทั้งคู่ เข้าใจไหม